สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพูดกันหน่อยนะครับว่ามันมีอะไรเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ FC หลายคนบอกว่า ลองวิพากษ์วิจารณ์สิโรตม์ คล้ามไพบูลย์หน่อยสิ ผมก็มีโอกาสได้คุยผมมีโอกาสได้ดูได้เห็นนะครับ แล้วก็ได้ฟังการวิพากษ์วิจารณ์ของสิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ คือการวิพากษ์วิจารณ์กับรัฐบาลของสิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นั้นนะครับ ต้องบอกว่าสิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นี่ครับหนึ่งสิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ไม่ใช่นักข่าวสิโรตม์ คล้ามไพบูลย์มาจากคอมเมนต์หรือวิทยากรร่วม ส่วนมากสิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ในการทำงานเนี่ยครับสิโรตม์ คล้ามไพบูลย์เนี่ยเอาความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง มาเป็นตัวตั้งครับ ไม่ได้มีข้อมูลอะไรละครับ คิดว่าตัวเองมโนบอกว่าจะพูดอย่างนี้นะครับ อย่างเช่นพูดถึงเรื่อง GDP ที่นายกทักษิณพูดถึงนายกแพทองธารพูด คือบริบทแท้ๆน่ะสิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ไม่ได้คิดเลยว่า นายกอิงมา4 เดือนนะครับ จะตีเหมารวมไม่ได้นะครับ รัฐบาลแต่รัฐบาลนะคุณเศรษฐามาประมาณ1 ปี คุณอิงมา4 เดือน แต่สิโรตม์เองกลับจะเอาวิมานต้องบอกว่าจะให้อุ๊งอิ๊งนี่ครับ สร้างวิมานให้วิโรจน์สร้างประเทศชาติให้ฉับพลันเลยครับ GDP ต่างๆนี่ครับที่เขาพูดเนี่ยเขาพูดถึงนโยบายจะแก้ไขปัญหาอย่างไงให้ GDP มันดีขึ้นสิโรตม์ คล้ามไพบูลย์เป็นนักวิชาการยังไงครับ อย่างว่านะนักวิชาการส่วนมากก็มีแต่พูดวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นครับ ให้ทำจริงๆครับ ไม่ได้เรื่องหรอกผมอยู่ในวงการนี้มาพอสมควรครับหลายคนครับเป็นนักพูด เป็นนักวิจารณ์ บอกผมนี่สร้างนี่ฮะสร้างมนุษย์เงินล้านสร้างการตลาดสร้างอะไรเยอะแยะไปแล้ว แต่เวลาทำจริงๆแล้วครับ ต้องใช้คำว่า สุนัขไม่รับประทานครับ ไม่มีอะไรครับ บอกว่ากล้ายุบสภาเลยไหม มานี่ครับนายกทักษิณนี่ครับ แย่งซีนไปหมดครับ วิโรจน์ คล้ำไพบูลย์นี่ครับไม่ใช่นักสู้ครับ วิโรจน์ คล้ำไพบูลย์เป็นนักวิจารณ์ วิโรจน์ คล้ำไพบูลย์มีความเกลียดแค้นมีความโกรธแค้น ว่าทำไมเลิกจ้างตัวเอง หลังจากอยู่สุขสบายมาหลายปีนะครับ ผมต่อสู้มาเนี่ยผมไม่เคยเห็นนะ สิโรจน์ คล้ำไพบูลย์นี่ครับ เต็มยศหน่อยเต็มชื่อหน่อย สิโรจน์เองไม่เคยเห็นลงไปพื้นที่ครับ สมัยก่อนนี่ผมอยู่ม็อบตลอดครับ ผมก็อยู่กับแกนนำเนี่ยไม่เห็นครับ พอหลังๆนี่ครับ ไว้ปิดตัวไป ทีวีดิจิตอลครับไปเป็นทีวีดาวเทียมครับอยู่ไม่ได้ ไม่แน่นะ ลงไปออกอาจจะเจอแม่ยกอาจจะคนมีถูกใจครับ นั่น ให้นั่นให้นี่ ให้เงินใส่กระเป๋า ให้ค่าน้ำมันรถกับติดอกติดใจครับ นะ ก็เลยลงไปครับ อันนี้ผมไม่ได้ไปปักปลำนะ ผมบอกครับไม่แน่ นะครับ อาจจะหอมหวานพูดง่ายๆครับ สิโรจน์ คล้ำไพบูลย์ก็เลยเดินออกไปครับ ไปไหนครับ ไปเกาะกับพวกเด็กๆ ไปเกาะแข้งเกาะขาพวกเด็กๆครับ สุดท้ายก็ลืมตัวไปว่าตัวเองทำงานอยู่กับใคร กินเงินเดือนใคร ลืมไปครับ ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ครับนะ ถ้า มีสิ่งเป้ามุ่งหวังครับ ไม่ว่าจะเป็นสวออกมาก็น่าโอ้โหน่าจะส้มทั้งแผ่นดิน นี่ คือเอาความรู้สึกนึกคิดของตัวเองอะไปพูดออกสื่อที่ตัวเองมีอยู่ กับ FC ตัวเอง ว่าแหมก็น่าจะเต็มบ้านเต็มเมืองแล้ว นะเริ่มจากอบจ.อบพื้นที่แต่ก่อน นะ ไปไล่ดูก็ได้ครับคำพูดของสิโรจน์ คล้ำไพบูลย์ครับแต่ก่อนบอกว่าแหมครับไม่ว่าจะเป็นนายกไม่ว่าจะเป็นอบต.เริ่มต้นจากการ เป็น นักการเมืองท้องถิ่นมาก่อนครับ เราต้องกวาดให้หมดต้องมาให้หมดครับ ส้มทั้งแผ่นดินครับ พอล่าสุดครับ เกิดการพ่ายแพ้บ่อยๆ สิโรจน์ คล้ำไพบูลย์บอกว่า แหมนายกอบจ.เนี่ย เป็นตำแหน่งเล็กๆตำแหน่งกระจอกอ้าว ตกลงกลับคำซะแล้วครับ แต่ก่อนพยายามนะพยายามที่จะคุมไม่ว่าจะเป็นนายกอบจไม่ใช่ว่าจะเป็นสทในพื้นที่ครับ ใส่เสื้อกันเป็นแถวครับหลังจาก ไปไม่ได้แล้วครับ บอกนายกอบจนี่กระจอกซะแล้วครับ กระจอกยังไงสิโรจน์ จะสอนซะหน่อยครับ นายกอบจสามารถคัดสรรสสลงพื้นที่ได้ เขาต้องไปถามครับ รู้เรื่องการเมืองไหมสิโรจน์ รู้ไหม การเมืองเป็นยังไงครับ แต่ละจังหวัดเนี่ยเขาวางตัวไว้เนี่ยครับ นายกอบจเองเนี่ยครับซึ่งเป็นผู้ดูแลในพื้นที่ เขาต้องคัดเลือกครับ ไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็แล้วแต่ครับ เขาอยู่ในพื้นที่เขารู้ว่าคะแนนเสียงจะเป็นยังไงเขาพูดคุยกับพี่น้องได้ครับ เขาสามารถสั่งการได้นะสิโรจน์ มึงอย่าไปดูถูกเขานะ อย่าไปดูถูกเขานะ นายกอบจเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ นี่คือฐานเสียงของพรรคการเมืองแต่ละพรรคแต่ละพรรคครับถ้าได้เนี่ยเขานับหัวได้เลยนะสิโรจน์ ประสบการณ์ยังน้อย มาวิพากษ์วิจารณ์การเมืองครับแหมนายกอบจกระจอก นายกอบจนี่เป็น ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีอำนาจ พอไม่ได้ก็พูดแบบนี้ครับ พอไม่ได้อย่างใจก็พูดแบบนี้ครับ นี่ไง วิพากษ์วิจารณ์ผิด ไม่สมดังใจตัวเองที่คาดหวังไว้ครับ ออกลูกบ้า ต้องบอกออกลูกบ้า เราเองนี่ครับอยู่กับพื้นที่อยู่กับพี่น้องประชาชนมาตลอดรู้ครับ อยู่ในหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำครับ อยู่ในสภาตำบลครับ นายกอบจเป็นผู้นำครับไม่งั้นเขาจะได้เสียงข้างมากได้เป็นนายกอบจหรือสิโรจน์ นี่ฮะ ภาษาชาวบ้านเขาบอกว่าโง่แล้วอวดฉลาด คิดว่าพี่น้องประชาชนไม่รู้เรื่องครับ พอมีนายก อบตนายกอบจเสร็จสรรพครับนี่คือผู้คุมเสียงครับเขาจะดูว่าคนไหนจะลงคนไหนไม่ลงแล้วไม่ได้ชื่อเสียงเป็นยังไงฐานเสียงเป็นยังไงครับ จำไว้นะสิโรจน์นะ จำไว้ครับ ก่อนที่จะออกมาพูดอะไรนะครับไปศึกษาดีๆก่อนครับว่า นั่นแหละคือหัวใจหลักของพรรคการเมืองในการจะส่งลงเลือกตั้ง ในสมัยต่อไปครับ เขาไม่ได้กระจอกครับ บ้านใหญ่เนี่ยครับเขาใช้เสียงทั้งจังหวัดนะสิโรจน์สสนี่ใช้เฉพาะเขตนะ ไม่กี่อำเภอเองครับเอามารวมกันเป็นเขต1เขต2เขต3เขต4ครับ รู้เรื่องบ้างไหม โง่แล้วอย่าอวดฉลาดครับต้องบอกงั้นโง่แล้วอย่าอวดฉลาดครับ โง่แล้วขยันเขาเรียกอ่ะ คือคุณไม่ได้ต่อสู้เรื่องนี้มาครับ คุณได้ดิบได้ดีมาโดยฟุกหรือเปล่านะครับจับพลัดจับถูคุณมาอยู่ไว้ทีวีแล้วก็ต่อด้วยไว้ทีวี ดาวเทียมครับ พี่น้องประชาชนว่าอยู่ฝั่งนี้ วิพากษ์วิจารณ์ดี เข้าที่เข้าทางสักพักหนึ่งเหลิงครับคิดว่าตัวเองเก่งคิดว่าตัวเองดีครับ กินในบ้านเขาครับ ด่าเขา คนนี้แล้วคุณแบบเนี้ยใครเขาจะเอาล่ะครับ นะ คนนี้แล้วคุณแบบนี้ใครเอาครับ คุณก็พูดถึงบอกว่าแหมทักษิณโมเดลทักษิณโมเดล มีความผิดแล้ว ไม่ต้องนอนคุกพูดถึงโกธร นะครับถ้าเขาใช้ แบบเดียวกันรูปแบบเดียวกันจะเป็นยังไงครับพี่น้องประชาชนไม่พอใจ นะทำให้ระบอบของข้าราชการล้มเหลว ผมถามนะโกธรไม่ติดหรอครับตอนนี้โกธรก็ติดครับ นายกทักษิณก็ติดครับ ผมบอกหลายทีแล้วไอ้พวกนี้ครับ นะฮะ ผมบอกหลายทีละ ไปอ่านกฎของกรมราชทัณฑ์ก่อนโรงพยาบาลตำรวจก็เป็นเช่นเดียวกันครับ เป็นที่คุมขังเหมือนกันครับ เอาหลักการมาพูดที่เอาความเป็นจริงมาพูดดีสิโรจน์ นี่อะไรครับ วันวันพร่ำครับ ไม่รู้ล้างหน้าหรือเปล่าเนี่ยมาจัดรายการครับ ดูสภาพตอนนี้ครับตอนอยู่ไว้ทีวีนะใส่สูทนะโอ้โหครับแต่งตัวหล่อเหลาตัดผมเกลี้ยงเกลาครับตอนนี้ครับ ไม่มีราศีเลยครับ ต้องบอกไม่มีราศีเลย เพิ่งตื่นนะมั้ง นอนที่ทำงานเพิ่งตื่นนะครับมาจัดรายการ มาไลฟ์สดนะ มันไม่มีราศีครับ คุณออกมาเพื่ออะไรอ่ะ คุณรักชาติมากกว่าเขาอย่างนั้นเหรอ คุณเสียสละมากกว่าเขาอย่างนั้นเหรอครับประเทศชาติ รัฐบาลเขาก็พยายามที่จะทำงานครับนายกอุ๊งอิ๊งมา4 เดือนครับ จะได้สร้างหอคอยให้วิโรจน์นอนเหรอ ให้สิโรจน์นอนเหรอ จะจ้างวิมานครับทำปราสาทให้สิโรจน์นอนเหรอครับมันไม่ใช่ครับเขาทำอยู่ อันไหนทำได้เขาก็ทำครับ นโยบายเป็นแค่โครงการครับเป็นโครงการอันไหนที่มันไปแล้วครับ มันตัดได้ก็ได้ขนาดงบประมาณของประเทศแท้ๆเขายังตัดเลยครับ เขียนไว้แล้วบอกว่าอันนี้ดีนะงบประมาณทหารงบประมาณนั้นงบประมาณนี้เขายังตัดเลยสิโรจน์ แล้วนโยบายของพรรคการเมืองเนี่ยครับหลายๆพรรคมารวมกันแล้วเขาไม่ตัดได้ไง ทำครอบจักรวาลไม่ได้ทำครอบประเทศไม่ได้มันก็ต้องทำไปส่วนน้อยก่อนครับ เพื่อว่าในการเดินทางของนโยบายต่างๆครับ นี่อะไรครับออกมาแขวะเขาทุกวัน คิดว่าตัวเองเก่งอ่ะคิดว่าตัวเองรอบรู้เหรอครับ แค่นี้คุณยังขายโง่เลยครับ คุณบอกว่า นายกของอบจนี่ครับ เป็นตำแหน่งเล็กๆครับ <laughs> ไม่รู้อะไรซะแล้วครับ พื้นที่ทั้งจังหวัดเขาเอาคะแนนเสียงมารวมกันเนี่ย ใหญ่กว่าสสอีกครับ ประเมินคุณยังประเมินผิดเลยครับแล้วคุณจะประเมินประเทศได้ไง ถามหน่อยครับ คุณจะประเมินคนทั้งประเทศได้ไง เห็นไหมครับ พูดไปหน้าแตกบ้ากันไปแล้วครับ อย่างธนพรเองครับ บอกหน้าแตกแก้เกี้ยวบอกว่าแหมนายใหญ่แก้เกมดีครับเขาแก้เกมตั้งนานแล้วครับคุณไม่มีประเด็นที่คุณจะมาแก้ตัว connection เขาคุยกันมาเรียบร้อยแล้วครับเขาไม่แน่ใจเขาไม่ลงครับ ทำพรรคการเมืองมันเป็นมาตรฐานนะครับ เขาไม่แน่ใจว่าชนะเขาไม่ลงหน่อยเห็นไหมบางจังหวัดเขาไม่ปล่อยนะครับเพราะอะไรเขาบอกว่าเขาสู้ไปเขาก็ไร้ประโยชน์ เขาก็ไม่ลงครับ แต่คุณบอกว่าแหมมีการแก้เกมมาเจรจา นะครับ พี่สาวอยู่ที่โคราชให้ลงสวมเสื้อในพรรคเพื่อไทยครับนั่นอาจารย์ต้องบอกว่า อาจารย์แก้เกี้ยวแก้หน้าตัวเองครับ หลังสุดครับออกมาครับผ้าก๊อซพันหัว นะแปะสำลีครับ เพื่อให้เป็นตลกครับมันไม่ใช่ครับ การวิจารณ์การเมืองเนี่ยเขาถือว่าบุคคลนั้นสำคัญครับ คุณจะมาเล่นตลกกับต่อหน้าสื่อไม่ได้ครับ สื่อก็บ้าไปด้วยต้องบอกสื่อก็บ้าไปด้วย ผมมองคนละอย่างนะครับ การเมืองเป็นสิ่งที่สูงสุดนะ การเมือง เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนมอบให้ แต่คุณบอกมาวิพากษ์วิจารณ์แล้ว คุณผิดพลาดคุณมาเล่นตลกกันนะ ประชาชนเขาคิดยังไงครับ ลำพังเขาก็ไม่เชื่อคุณอยู่แล้วครับมาเจอดอกนี้เข้าไปครับผมมองแล้วครับผมโพสเฟซบุ๊กผมก็โพสครับ นะ ทำอะไรแก้เขิน แต่มันบ้าครับอย่างนี้ครับเขาเรียกว่าบ้า สติแตกครับ ไม่ควรทำครับ ถ้าจะยอมรับก็ยอมรับดีๆครับ ไม่ควรทำนะครับ จะทำเป็นพอทำเป็น คอนเทนต์ไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาบอกว่า ท่านคือผู้เชี่ยวชาญ ในการวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองเขาให้เกียรติครับ แต่คุณมาทำแบบบ้าๆบอๆแบบนี้ครับ คนอื่นจะคิดยังไงผมไม่รู้นะแต่ผมคิดอย่างนั้นครับ มีแต่คนบ้าเท่านั้นทำอย่างนี้ครับ เหมือนทำผิดแล้วครับ แกล้งโง่แกล้งบ้า เหมือนไปชกไปต่อยคนอื่นแล้วไปทำผิดแล้วครับ ผมบ้า คนนี้บ้านะอย่าไปถือสานะ อย่างนั้นไม่ได้ครับ นี่คืออาจารย์ ผู้เชี่ยวชาญ ผู้วิพากษ์วิจารณ์ด้วย การเมืองที่สังคมเขายอมรับ ว่าคุณคืออาจารย์ครับ แต่คุณไปด้อยค่าอาจารย์เองครับ ฝากไว้ตรงนี้ครับ ไม่ได้มาสอนนะครับ ต้องมองตัวเองด้วยครับว่า คุณทำอะไรลงไปครับ คุณค่าของอาจารย์ นักวิพากษ์วิจารณ์ครับ มันหมดไปแล้วครับ วิจารณ์ไม่ถูกก็แย่อยู่แล้วครับ มาทำแบบนี้เสียคนต้องบอกว่างั้นครับ ขอบคุณครับ